ฟังเสียงใกล้ๆ
I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit.
สบายดี
สบายดี สบายดี กิ่งสาวนาทราย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ สบายดี สบีดายยามแลงเนี่ยพี่น้อง มื้อนี้เนาะ สาวกิ่งกะได้มีเวลาว่างแล้วนะพี่น้อง หลังจากที่นึ่งข้าวแล้วแล้วก็พาวแล่นมานี่เลยเนาะ สาวกิ่งสิให้เบิ่งกกอันนี้พี่น้อง สาวกิ่งบ่ฮู้ว่ามันคือกกอีหยังเนาะ ในซองนะเขียนว่าหมากแตง แต่สาวกิ่งเห็นดอกคือหมากอึ <laughs> แต่ว่าดอกมันคือหมากอึ แต่ว่าหมากมันคือหมากน้ำบ่พี่น้อง สาวกิ่งก็บ่ฮู้เนาะ สาวกิ่งบ่เคยเห็นจักเทื่อ
น้องกระต่ายก็บ่เคยเห็น
เพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกเนาะ เนาะเหียน ก็คือเป็นกก ใบก็คือหมากอึพี่น้อง ดอกก็คือหมากอึ แต่ว่าหมากก็คือหมากน้ำ แต่ว่าเป็นซี่ขึ้นเทิง แต่ว่ามีนั่นแหละ โอ๊ย บ่จักแนวสิเว้าเลยพี่น้อง สาวกิ่งสิพามาเลาะเบิ่งสวนยามแลงเนาะ
ใบมันยาวๆ พี่น้อง
มาเบิ่งหมากแตงอันนี้กันเลยนะพี่น้อง หมากแตงบ่ หมากแตงหรือหมากอึ หรือว่าหมากอีหยังก็บ่ฮู้นะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยนะพี่น้อง แฮงเว้าแฮงงง <laughs> นี่เนาะ ก็คือโฉมหน้าต้นที่สาวกิ่งว่าเนาะ ที่จริงใบคือใบหมากอึขนาดพี่น้อง คือหมากอึเลย แบบว่าคือหมากอึตอนที่หมากอึกำลังเป็นพุ่ม ทันได้ออกแบบว่า เป็นแบบเครือเนาะ ทันได้ลามเครือ แทมแทมแทม นี่
หมากมันเนาะพี่น้องนี่
นี่
หมากมันเนาะ
แม่น สาวกิ่งงง เอาออกกระต่ายมือ
นี่เนาะ
เอามือออกเลยล่ะ
นี่
นี่ เนาะ ดอกก็คือดอกหมากอึเดะเลยนี่ คันบ้านสาวกิ่งเอิ้นดอกหมากอึคักๆเลยนี่
หมากก็มี
เบิ่งดูเหียน นี่เนาะ คือดอกหมากอึคักแน่เลยเด้ นี่ แต่ว่าหมากออกมาแบบซี้ เขาเอิ้นว่าหมากอีหยัง สาวกิ่งบ่ฮู้ บ้านนอกคนบ่ว่า <laughs> สาวกิ่งบ้านนอกคนบ่จัก นั่นนะพี่น้อง คือกกหมากอึเดะเลย เดะแฮง
นี่หมากมันเห็นบ่พี่น้องนี่
เดี๋ยวสาวกิ่งจะพาไปเบิ่งหมากอื่นแล้วเนาะ มีเด้พี่น้อง มีหลายอันเลย
มีแต่ในเหง้าเดียวแหละเอ้ย เอ้ยหลายนะ
มีหลายอันอยู่บ่ หรือมีเหง้าเดียวนั่นหมากนะพี่น้องค่ะ หมากอึคักๆเนาะนี่ ดอกหมากอึเลยนี่ ดอกหมากอึคักแน่ คันบ้านสาวกิ่งเอิ้นนะ สาวกิ่งน่ะบ่ฮู้ว่ามันคือต้นอีหยังเนาะ เกิดมาเป็นโตคนมิเคยเห็นจักเทื่อ เหง้านี่ก็ยังบ่มีหมากเนาะ พี่น้องค่ะ เหง้าเพิ่นค่ะ พี่น้อง หมากอึคักแน่เนาะนี่ เบิ่งใบนะพี่น้อง หาเนาะพี่น้อง งง มันคือหมากอีหยัง ซอยบอกสาวกิ่งแน่ สาวกิ่งเป็นคนบ้านนอกไม่ฮู้ดอกค่ะ นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า นี่ อันนี้ค่ะ ดอกหมากอึหล่นเลยเนาะ บ้านสาวกิ่งเอิ้นดอกหมากอึห่าวเลยนี่ค่ะ มันคือหมากอึแฮง เหียนจะปืนแฮงไร มันคือหมากอึขนาดเลยค่ะ โอ้ คือหมากอึทันได้ลามเครือ บ้านสาวกิ่งเอิ้นเนาะ นะพี่น้อง สาวกิ่งลืมถามว่า หมากอันนี้ค่ะ มันกินจั่งใดก็ สาวกิ่งบ่ฮู้แฮงอีหลีได้ แบบขนาดซื่อยังบ่เคยเห็นนะแม่ ซื่อว่ะ ขนาดตัวจริงยังไม่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ คือหมากอะไรก็ สาวกิ่งบ่ฮู้
เบิ่งหมากมัน
พี่ทำไม กินจังไดวะพี่น้อง <laughs> ส่ำปมือ
ใหญ่แล้วบ่หมาก
คันนั้นเอาไปเฮ็ดแนวกิน เขาเจ้าเฮ็ดกินแนวใด เอาไปแกงใส่หน่อไม้บ่พี่น้อง <laughs> ก็กิ่งคิดว่าคือบักอึไปแกงใส่หน่อไม้ หรือว่าจังใด สาวกิ่งก็บ่ฮู้เนาะ มันจะเป็นผักกาดซอม ผักกาดอีหยังก็เขาเอิ้นผักกาดซอมหั้นแหละเนาะแม่ นี่
นี่ก็คือ
พาดำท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 ำ
พี่น้อง
อ่ะ ได้พามาเบิ่งกกอันที่แปลกประหลาดขนาดแล้วก็สิพาไปกินบักถั่วนะพี่น้อง อยู่ทางด้านนั้น สาวกิ่งสิปีนตังในฮูนั่นเนาะ <laughs> อ่ะ ไป ไว้ไปเจอกันตอนฮอดสวนนั้นนะพี่น้อง เพื่อสิปีนมันบ่แม่นของง่าย ก็คือแต่โดนแล้วเนาะที่สาวกิ่งบ่ได้มาสวน ก็มาอยู่ มาหดเท่านั้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวกระต่ายออกไปแล้ว ค่อนข้างที่จะลำบาก เพราะว่าทางประตูมีบ่เข้านะผู้ ทางนั้นจะเป็นประตูเนาะ ทางผ้าสีดำๆ
พี่น้องก็เบิ่งแน่ ทางเข้าทุกข์ยากแฮง
<laughs> สาวกิ่งสิไปแล้วนะพี่น้อง วันนี้ไว้เจอกันตอนสาวกิ่งเอาบักถั่วแล้ว
พักได้
ไม่เจอกันนาน หมากถั่วใหญ่ขึ้นเป็นกอง
<laughs>
ยังกระเติ้งเก่านะพี่น้อง ไปเจอกันนานกันเลยเนาะ มา เดี๋ยวสาวกิ่งสิพาลงไปเบิ่งมัสถั่วกันเลยนะ บักถั่วจนเป็นหมากแล้วนะพี่น้อง โดนสมควรเนาะที่บ่ได้พาเบิ่งบักถั่วนี้ เครือก็คือขึ้นสูงแล้ว เดี๋ยวสาวกิ่งสิพาเบิ่งหมากถั่วกันเลยเนาะพี่น้อง อู้ นี่นี่ หมากใหญ่เหี่ยน จัดการปิด แตบ บ่ปิดจ้ำ บ่ปิดจ้ำ ปิดลง ลุมอีกหน่อยนึง เฮ้อ เฮ้อ โอ้ กระต่ายปิดหมากถั่วนะพี่น้อง ปิด ปิดเป็นแท้ๆ นี่ได้แล้วหมากถั่ว มัสถั่ว มัสถั่ว เดี๋ยวสาวกิ่งสิไปตำล่าเนาะ เดี๋ยวสาวกิ่งสิไปหาอีก
พี่ หลายกว่าพี่
อู้ ทางไหนเนาะ ทางนั้นก็จะเป็นผักกาดตีนหมีของสาวกิ่งนะพี่น้อง สังเกตเลยนะ
กินได้ดิห้วย
งามขนาดเลย
นี่ไอ้เก่ง
เนี่ย สาวกิ่งสิปิดเนาะ แป๊บ นี่ ปู๊ เอาอะไรเนาะ นี่ เดี๋ยวสาวกิ่งใช้เบิ่งผักกาดทางนั้นก่อนเนาะ นี่พี่น้อง สวนก็คือค่อนข้างที่สิงาม งามจริง ๆ งามจริงๆ หมากถั่ว เอ้ย ผักกาดที่เห็นในภาพเป็นผักกาดจริงๆ ไม่ใช่แค่ผักกาดแสดง <laughs> มาเดี๋ยวสาวกิ่งสิซิมให้ดูเนาะ รับรองว่ากรอบจนพี่น้องต้องอยากนำแน่ๆ
ยัง
ตาแดน นี่ก็คือมัสถั่ว มัสถั่วที่สาวกิ่งไปเด็ดมา นี่ก็คือหลักแม่มา อุ๊ย อุ๊ย อะไรบังกล้อง มาซิมเลย หวานแล้วก็กรอบแฮง เดี๋ยวฟังเสียงใกล้ๆ
และ เสียงกรอบฮะ
เราจะให้ฟังเสียงใกล้ๆ แซ่บหลาย
ยังก็คือ
นี่ก็คือมักถั่วปลอดสารพิษ ทั้งใดๆทั้งสิ้นเนาะ
สวนผักของ
ก็คือมีแต่ฝุ่นคอกเท่านั้นที่ได้อยู่ในสวนของสาวกิ่งนะ บ่ว่าจะเป็นผักหรือว่าหมากถั่วหรือว่าอะไรก็ตามนะ มันหมากถั่วหยาบพี่น้อง สาวกิ่งเล่นใหญ่โพด <coughs> ลืมหย่ำหมากถั่ว <laughs> ลืมหย่ำหมากถั่วค่ะเขา <coughs> เป็นไปแล้วนะพี่น้อง ป่ะ เดี๋ยวกิ่งสิพาออกมาเบิ่งหมากเล่นนะพี่น้อง คลิปใดต้องมีหมากเล่นนะ เพราะว่าหมากเล่นคือหมากเล่นแหละ เอ๊ะ อะไรเข้าตา เข้าตา ว่าซั่น
นี่พี่น้อง
ย่างย่างเด้อสันนะฮอต พี่น้องก็หมากเล่นสูงแฮง สังเกตเบิ่ง นี่คือก็หมากเล่นเนาะ พี่น้อง สาวกิ่งปลูกก็หมากเล่นสูงได้ 150 ปลายเนาะ 50 ปลายเซนติเมตร ป่ะ เข้าไปเบิ่งทางในเนาะพี่น้อง ในวันนี้ก็จะมืดๆแน่ ต่ายไปยืนหั้นแล้วจังสิบ่เห็นเขากระต่ายแล้ว <laughs> สวนสาวกิ่งกำลังล่มเนาะนี่ วงในนี่ไม้ที่สาวกิ่งมัดขึ้นมามันเซไปแล้วพี่น้อง
ใครเบิ่งเขาอยู่นี่ด้วยอะ
จ๊ะเอ๋ ว้าว <laughs> อยากรู้จังเลยใครเอ่ยถึงฉัน ฉัน ว่าซั่น สูงกว่ากระต่ายหลายนะพี่น้อง โอ้
พ่อกระต่ายสูงกว่ากกนี่เนาะ
ผู้ป้อพี่น้อง หมากเล่นสาวกิ่งหมากน้อยหมากใหญ่หมากยิบหยักหมากย่อยหมากสุกแล้ว <laughs> ปิดกินแล้วก็เยอะแยะเลยเนาะ สาวกิ่งกิน ป๊อพี่น้อง สาวกิ่งเป็นคนมักกินหมากเล่นอยู่แล้วนะ ก็เลยแบบ เพราะว่ามันมีหมากเล่นเป็นของตัวเอง แบบเยอะๆแยะๆสิ สาวกิ่งก็คงอดเจอบ่ไหว อดเจอบ่ไหว ว่าพี่น้องสังเกตคือดกแฮง ถ้าแบบมันสุกนี่มันจะเห็นชัดเจนเนาะ
นี่เอ้ย มันหล่น
คือดกแฮง พี่น้อง ตัวนี้แม่นหล่นเนาะ แบบง่าญาติชิงกันโพดเนาะ นี่เนาะพี่น้อง เอ้า ง่าที่มันหัก ไผว่าเอาขึ้นแม่ โอ้ พี่น้อง โชคดี โชคดี
นี่
แม่ของสาวกิ่ง
หมากมันหล่นเนาะ
เอาขึ้นแล้วเนาะ กะตอนเอาขึ้นกะสิมีนี่เนาะ
หมากมันหล่นนะพี่น้อง
นี่ ก็คือหล่นเรียบร้อย <laughs> ไม่เป็นไรนะพี่น้อง รักษาชีพของง่านี้ไว้เนาะ ไป สิพาไปเบิ่งผักนั้น สาวกิ่งเห็น ว้าว ว้าว ว้าว
หมากสุก
พี่น้อง
หมากสุก
อันนี้คือหมาก เอ้ย อยู่ หมากสุก หมากเหิมเนาะ ถ้าในสุกจะปิดได้เหียน มื้ออื่นจะปิดให้มันแดงกัน โอ้ พี่น้อง นี่ก็คือตอนช่วงหนึ่งสาวกิ่งหายไปก็คือกินหมากเล่นจ้า นี่ เบิดเลยจุกนี่ จักจุกใส่นะพี่น้อง เบิดคักเบิดแน่ จุกอันนี้แหละ นี่ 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 สองจุกเลย ก็คือเบิดคักเบิดแน่เลยบางนี่
นี่
สองจุกเลย เบิดคักเบิดแน่ ป้า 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 พี่น้อง ไปเบิ่งผักนั้น เอาแล้วนะพี่น้อง สาวกิ่งยังบ่ได้เว้าจบจำเนาะ เพราะมันก็คือ มันค่ำแม่งเลยเนาะ สังเกตจากอันมันยิบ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 ได้ก็คือความค่ำความมืด ที่กล้องสาวกิ่งบ่สามารถโฟกัสให้เห็นได้เนาะ อันนั้นเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ สาวกิ่งก็คือสิได้ขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกิ่งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวกิ่งเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็คือสิได้ขอตัวลำลาไปก่อนเนาะ สบายดี บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ